RECAP ทำนายทายทัพ EP ที่ 5 EP เนี้ยมีแต่คนที่ชัดเจนต่อความรู้สึกของตัวเองทั้งนั้นเลย ทั้ง 5 ตัวละครเลย อิน หมอทัพ ตุล สารวัตรต้น คุณหมอปกป้อง โอ้โห ชัดเจนทั้งคำพูดและการกระทำกันเลยนะคะ อ่ะ อย่างแรกเลยนะ ขอพูดถึงซีนแรกก่อน หมอทัพฟ้า วันเนี้ยก็คือมาทำกับข้าว เหมือนตามปกติแหละ แต่สิ่งที่ไม่ปกติคืออะไรรู้ไหม จิตใจล่องลอย จิตใจมันมีแต่น้องอินอยู่ในหัวตลอดเวลา มีแต่ความรัก ติดกับดักความรักเข้าแล้ว ไม่เป็นอันทำอะไรแล้วอ่ะ คือไม่สนใจแล้วว่าสิ่งตรงหน้าที่ตัวเองทำอยู่อ่ะ ไปถึงไหนแล้วอะไรเงี้ย หลังจากนั้นความรักของตัวเองก็เดินลงมาพร้อมกับบอกว่าพี่ทัพ ถามว่าพี่ทัพหันไปไหม ก็หันไป แต่หันไปเนี่ย เวลาที่เขามองอินอ่ะ เขาก็มองด้วยความรักแบบออร่าของความรัก ความฟุ้งมันกระจายลอยออกมาของเขาอ่ะ ที่เขากำลังอยู่ในภวังค์อยู่ อินก็แบบ เอ๊ะ เป็นอะไรวะ ก็เลยพยายามเรียกเรียกเรียก สุดท้ายก็เลยอินต้องใช้การตบมือให้เสียงดังเพื่อเรียกสติพี่ทัพ พี่ทัพแกก็มีสติกลับมา อินก็บอกว่าวันนี้ไม่ morning หรอ ฉันก็แบบเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ แต่ความจริงเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยนะ พี่ทัพอ่ะจะเป็นคนตื่นก่อนถูกไหม ตื่นแล้วก็ประจำหน้าที่ในการทำกับข้าว พอทำกับข้าวอยู่เนี่ยระหว่างนั้น อินก็ตื่นแล้วก็เดินลงมา แล้วพี่ทัพแกก็จะเป็นคนทักทายอินแล้วก็บอกว่า morning นี่ไง แล้วพอมีครั้งเนี้ย ไอตอนเนี้ย ที่พี่ทัพแกจิตใจหมอเหม่อลอยเนี่ย อินเลยต้องทักไงว่า เอ๊ะ ทำไมไม่พูดแล้วล่ะ เนี่ย คือมันคือความชิน ทั้งคู่ก็ชินแบบนี้มา จนจำได้ว่าแต่ละวันอ่ะใช้ชีวิตกันยังไงบ้าง เนี่ยแหละมันคือความชินในเรื่องที่เขาได้อยู่ด้วยกันแล้วอะ ชินที่มีกันและกันอยู่อะ เขาขาดกันไม่ได้แล้วนะแก เข้าใจปะ มันคือความสัมพันธ์ที่ก้าวกระโดดมาก จะเรียกว่าแฟนก็ได้เลย แต่ตัวละครยังไม่ได้ให้สถานะตรงนั้น แต่อะไรแบบเนี้ย ไอ้ความคุ้นชินอะไรเงี้ย เหมือนคนเป็นแฟนทำกัน ไม่ได้เป็นสาววงสาววายอะไรทั้งนั้น แต่พูดจริง เหมือนคนอยู่กินกันมาเกือบปีแล้วอะ โอ้โห รู้จักนิสัยใจคอกันมาแบบเกือบ 100% น่ะคุณแม่ อ่ะ และอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเป็น EP แห่งความรู้สึกชัดเจน ทำไมน่ะหรอ เพราะว่า EP นี้ก็มีความรักสามเศร้าเบาๆ อ่ะ อาจจะไม่ใช่ แต่แค่ ตุลเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของอิน ตุลก็มาเป็นตัวแปรสำคัญใน EP นี้ด้วยเราจะค่อยๆไล่เรียง recap ไปทีละตัวละคร ว่าตัวละครเนี่ยชัดเจนในเรื่องไหนอะไรยังไงบ้าง เริ่มจากตัวของอินก่อน อินเนี่ยคือชัดเจนกับตุลมาตลอดเลยนะ ว่าเห็นตุลเป็นแค่เพื่อนที่สนิทที่ไว้ใจได้ มีอะไรก็สามารถเล่าให้ฟังได้ แต่ก็ไม่ได้เปิดใจที่ให้เขามายังพื้นที่ของอินขนาดนั้น อินอะใน EP 1อะก็เคยบอกตุลไปแล้วว่าให้ตุลเป็นได้แค่เพื่อนเท่านั้น แต่ถ้าเป็นอย่างอื่นอะไม่ได้ คือเขาชัดเจนของเขามาตลอด ตุลนะ ตุลเนี่ยเขาชอบอินมาก ชอบมาตั้งนานแล้ว แต่เขาไม่เคยข้ามเส้นความเป็นเพื่อนได้สักที แต่ตัวเขาเองก็มีความหวังว่าวันหนึ่งอ่ะอินจะเปลี่ยนใจ โดยให้เหตุผลที่ว่าเขาคือคนที่อินไว้ใจ คือคนที่อินรู้จักมานาน และเขาเองก็รู้จักอินดีที่สุด ไม่มีใครรู้จักอินดีเท่าเขาอีกแล้ว พอเขามีเหตุผลตรงนี้เข้ามา มันทำให้เขารู้สึกว่าไอเหตุผลตรงนี้มันก็สามารถเปลี่ยนให้กลายเป็นความรักได้ปะวะ คือเอาง่ายๆก็คืออินควรเป็นแฟนกับเขาอะ feel นั้น แต่อีกมุมนึงนะ เหตุผลเนี้ยของตุลอะมันเหมือนเป็นการปลอบใจตัวเองเหมือนกันนะเว้ย มันเป็นทั้งการปลอบใจตัวเอง เป็นทั้งการให้ความหวังตัวเองก็ได้อะไรเงี้ย คือเขาก็อยู่ด้วยความหวังมาตลอดอะ เขาก็รอในวันที่อินจะเปลี่ยนใจมารักเขาอะ ไอในจุดยืนตรงเนี้ยเขาก็คือชัดเจนมากๆไง คนต่อมาหมอทัพฟ้า แรกๆน่ะ หมอทัพฟ้า แกก็ชัดเจนนะ ในเรื่องของการกระทำอะคำว่าการกระทำมันหลอกกันไม่ได้อะแต่ด้วยความที่พอมีเรื่องที่อินเป็นหมอดูเข้ามา มันเลยมีฟอร์มไง มันมีฟอร์ม เพราะว่าตัวเขาพูดไปแล้วว่าเขาไม่ชอบหมอดู แต่สเปคเขาคืออินอะอินคือคนที่เขาเห็นครั้งแรกแล้วเขาตกหลุมรักเลย แต่พอแบบเป็นหมอดูก็เลยต้องใส่ฟอร์ม แต่ก็ใช้การกระทำเป็นการบอกความรู้สึกไปแล้ว แต่ณปัจจุบันเนี้ย เพราะการเข้ามาของตุลอะทำให้พี่ทัพฟ้าเนี่ยต้องแสดงออกทั้งคำพูดและการกระทำให้ชัดเจนว่าเออชอบอินจริงๆแน่นอนแล้วคุณพี่เขาชัดเจนจริงฉันตกใจเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยพี่พูดเหรอแล้วพี่พูดออกมาเองเลยเว้ยพี่พูดออกมาเองเลยเว้ยว่าคู่แข่งอยู่ตรงหน้าแล้วและอีกอย่างหนึ่งนะพี่จะจีบอินอยู่แล้วด้วยโอ้ไม่เคยชัดเจนขนาดนี้มาก่อนเลยนะคะหมอทัพฟ้าถึงการกระทำจะชัดเจนมาก่อนแล้วก็ตามแต่คำพูดมันช่วยยืนยันให้ได้ไงมันเลิศตรงนี้นะหมอทัพฟ้าเนี่ยสรุปจะเรียกหมอทัพฟ้าหรือพี่ทัพฟ้าก็แล้วแต่นะทุกคนแล้วแต่อารมณ์บางทีก็พูดหมอบางทีก็พูดพี่ให้อภัยกันได้ไหมไม่เป็นไรอ่ะตัวละครต่อมา สารวัตรต้น โอ้โห ในที่สุดนะ ฉันก็ได้กรี๊ดให้กับคู่นี้และเห็นเคมีที่ทำให้ฉันเขินเขา เขาแค่ยืนคุยกัน แค่ยืนคุยกันถึงความสัมพันธ์และย้อนความหลังนิดๆหน่อยๆสมัยมัธยม แล้วต้นเนี่ย คุณตำรวจของเราเนี่ย เขาก็ได้มีการถามเพื่อนสนิทของเขาว่า เฮ้ย มีแฟนอะยัง เขาไม่ได้พูดอย่างนี้หรอก <laughs> ก็ถามแหละมีแฟนไหม ตัวของหมอปกป้องเนี่ยก็บอกว่าจะเอาเวลาที่ไหนไปมีแฟน แล้วสายตานะ สายตาของสารวัตรต้นเนี่ย เขาก็แบบ เฮ้ย ดีใจอ่ะ กุ้มกลิ่มยิ้ม แล้วก็เอาแก้วตัวเองอ่ะไปชนกับแก้วของเขา แล้วก็บอกว่างั้นก็ดี ก็คือล็อกมงเลย คนที่เราชอบ ยังไม่มีแฟน ยังไม่มีใคร งั้นเราก็จะจีบได้เลยตามสบาย เราล็อกมงเธอไว้แล้วนะ เธออย่าเพิ่งไปมีใครนะ แกแต่ฉันเขินจริงๆนะเว้ย อยู่ๆฉันก็เขินเอง เขาแค่ถามกันเฉยๆว่ามีแฟนหรือยังอ่ะ ฉันเขิน ฉันฮอปจริงๆอ่ะ และไอ้จังหวะที่ชนแก้วอ่ะ มันคือการที่แบบ เฮ้ย อันนี้คือฮอปจริง ไม่เล่น เห็นเคมีคู่นี้แล้ว มาน้อยแต่ฟินนะ ของจริงทำได้ไงวะ แม่มันดีอะ คู่รองก็ดีอะ EP นี้อะ เอาดีๆชอบมากเลย เอามาอีกค่ะ เอามาอีก <gasps> อ่ะ ไปต่อต่อต่อ ความคู่แข่งของคู่หลักเนี่ย มันยังไม่จบ ไม่จบ ไม่จบนะจ๊ะ ตัวของตุลก็ได้มาอยู่ในบ้านของอิน มาอยู่แค่แป๊บเดียว แป๊บเดียว เพราะว่าตัวของตุลน่ะ ขับรถจากเชียงใหม่เพื่อมาหาอินที่แม่ฮ่องสอน เพื่อความรักของเขา อย่าแซว อย่าแซวเยอะนะ เอาง่ายเลย ก็เป็นคู่แข่งที่ ทั้งเคารพด้วย แล้วก็แข่งขันกันด้วย แล้วก็พิสูจน์ให้เห็นว่าใครกันแน่คือคนที่เข้าใจอินมากที่สุด มีการปะทะคารมฝีปากกัน มีการขิงกัน นู่นนี่นั่นต่างๆนานา มันจะมีอยู่ซีนหนึ่งอะที่ตุลถามว่าหมอทัพกับอินอะไปรู้จักกันได้ไง เจอกันครั้งแรกที่งานรับปริญญา คือตอนนั้นน่ะมันเป็นตอนที่อินน่ะเดินไปแล้วก็กำลังเป็นลม แล้วก็มีหมอทัพมาช่วย แล้วอันนั้นน่ะคือหมอทัพอะแกเป็นคนเล่าด้วยนะ และแกก็พูดอีกว่า เจอกันครั้งแรกก็ชอบเลย ชอบอินเลย นี่คือความชัดเจนอย่างหนึ่งของหมอทัพฟ้านะจ๊ะ แต่อินเดินมาก็แบบ หรอ พอเจอกันอีกครั้งหนึ่งพี่ก็ไม่ชอบผมนี่ แต่ว่าบทสนทนาเนี่ย มันเหมือนกับว่า หมอทับฟ้ากับอินเนี่ยเหมือนคุยอยู่สองคนเหมือนรื้อฟื้นเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ว่าความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ของทั้งคู่มันไม่ดี จนตอนเนี้ยมันถึงดีอะไรอย่างงี้ ตุลเหมือนเป็นส่วนเกินไปเลยอะเหมือนมานั่งฟังเขาเล่าเรื่องความสัมพันธ์ recap ชีวิตก่อนหน้านี้จนตอนเนี้ย แล้วตุลก็แบบว่า ไม่ได้ปล่อยไว้ไม่ได้คือตุลก็คือเข้าใจแหละว่าโหความสัมพันธ์ของเขามันพัฒนาไปไกลก็เลยพูดว่าเดี๋ยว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 ก่อน อย่าบอกนะ ว่าลืมสัญญาคือตุลพูดกับอินนะอย่าบอกนะว่าลืมสัญญาเราเคยสัญญากันไม่ใช่หรอว่า ถ้าเราอายุ30แล้วยังไม่มีใครเราจะเป็นแฟนกัน <gasps> เป็นไงล่ะ พูดเพื่อเป็นการที่ บอกกล่าวอินด้วยหนึ่งแล้วก็บอกเล่าหมอทับฟ้าด้วยเพื่อที่จะ ทำให้ หมอทับฟ้าโกรธอะแบบเหมือนโดนยั่วยุเหมือนโดนปลุกปั่นหมอทับฟ้าก็แบบ หมอทับฟ้าไม่ได้ทำแบบนี้เราฉันทำเอง ทีนี้ เขาก็ หมอทับฟ้าเขาก็พูดคุยกับอินเนาะแบบว่า ทำไมจะต้องไปสัญญาอะไรแบบนั้นด้วยอะทำไม30แล้วจะต้องมีแฟนด้วยไม่เข้าใจ แล้วก็เลยโดนอินตอบกลับที่พูดมาเนี่ย คือ หมายถึงอายุตัวเองเหรอหรือว่าหึงอะไรอย่างนี้ แต่ นะพอน้องอินเปิดเล่นกับระบบระบบก็เล่นกลับเลยจ้ะระบบเล่นกลับโดยการที่ หมอทับฟ้าเองเนี่ยเขาก็เดินไปใกล้ๆอินแล้วก็บอกว่าเวลาอยู่กับตุลน่ะเคยหวั่นไหวไหม ตุลเคยทำแบบนี้ไหม คือหมอทับฟ้าจะพูดก็พูดไป แต่แสดงการกระทำให้เห็นทั้งไปยืนใกล้ทั้งไปจับมือเอาหน้าไปใกล้เขา เขาก็หวั่นไหวดิ และอินก็ไล่หมอทับฟ้าไปนอนหมอทับฟ้าแกก็ไปนอนเนาะเห็นไหมไปไปมาเดี๋ยวฉันก็เรียกหมอทับฟ้าเดี๋ยวก็เรียกพี่ทับฟ้าไม่รู้เหมือนกัน เออ นั่นแหละก็นอน <laughs> ตื่นเช้ามาคือหน้าใกล้กันนะ อะไรอ่ะ แล้วก็แกล้งกัน พอแกล้งกันเสร็จ อีกด้านหนึ่งฝั่งของประตูน่ะ ตุลได้ยินเสียงที่เขาเล่นกันน่ารักกุกกิกตุลก็เสียใจดิเขาก็นั่งกินข้าวแล้วสองคนนี้ก็เดินออกมาเห็นตุลทำหน้าเศร้าๆเนาะก็แบบค่อยๆเปลี่ยนมูดเปลี่ยนอารมณ์ไปอะไรอย่างงี้ตามบรรยากาศ นั่นแหละ แล้วทีเนี้ยอินก็ไปเปิดตู้เย็นใช่ไหมแล้วก็บอกว่าพี่เอาอะโวคาโดไหมตัวของพี่ทับฟ้าก็บอกว่าเอาเอาครับอะไรอย่างงี้แล้วเขาก็หยิบอะโวคาโดมาให้แล้วก็มานั่งที่โต๊ะ แล้วก็งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกันอยู่สองคนตุลก็แบบรู้สึกอึดอัดกินข้าวไปอึดอัดไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าพูดถึงตุลน่ะ คือ ใจตุล ต้องมั่นคงแค่ไหนวะ ที่เห็นตรงหน้าแล้วรู้สึกเศร้าแต่ทำอะไรไม่ได้อะ แต่ก็อยากที่จะมีความหวังต่อไปอะคืออดทนมากๆเลยนะเว้ยแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวต้องเรียก ทัพฟ้าไปเคลียร์แล้วก็ลงมาเคลียร์กันข้างล่างใช่ปะอินก็ไปนอนอยู่ในห้องข้างบน แล้วก็มาพูดกันด้วยความจริงใจว่าเออ พี่อ่ะมันทำแบบเนี้ย กับอินทำไมก็ตุลก็เป็นห่วงอินเนาะก็กลัวทัพฟ้าจะมาหลอกเพื่อนนู่นนี่นั่นแหละก็เข้าใจได้อะไรเงี้ย มันก็เป็นซีนที่ได้เห็นความจริงใจของทั้งสองคนได้พูดคุยกันไปตรงๆได้พูดมุมมองของตัวเองออกไป โดยที่วรฟ้าเขาก็บอกว่า คือ อินน่ะ เคยฝันถึงตุลบ้างไหม ตุลก็บอกว่าที่อินน่ะฝันถึงพี่เนี่ยเพราะว่า พี่กำลังจะมีเคราะห์ไง แล้ว พี่ทัพฟ้าแกก็บอกกลับไปว่า จริงๆแล้วอ่ะมันแปลว่าพี่คือคนสำคัญของอิน ก็เป็นการตอบย้ำไปอีก เป็นการตอบย้ำความเจ็บปวดให้กับ ตัวของตุลว่า เราอ่ะมันไม่ใช่คนสำคัญของอินตั้งแต่แรกอ่ะเราเป็นแค่เพื่อนอ่ะ เข้าใจปะ คือ ตุลรู้อยู่ในใจอ่ะ ตุลก็พูดกลับไปเหมือนกัน ว่าเออ ผมเข้าใจได้นะ แต่ผมก็จะรอ เอาจริงปะ ฉันสงสารตัวละครตุลเหมือนกันนะเว้ย คือเขาก็น่าจะพยายามถาม แล้วก็คุยกับตัวเองมาตลอดว่ามันมีอะไรที่เราทำพลาดไปหรือเปล่าวะมันมีอะไรตรงไหนที่ทำให้เราอะไม่ได้เข้าไปอยู่ในใจอินสักทีอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจปะ แต่ ก็พยายามให้ความหวังตัวเองตลอดเวลาว่าเฮ้ยคนเรามันเปลี่ยนก็ได้แต่สักวันหนึ่งอะอินก็ต้องกลับมาชอบเรา อะไรเงี้ยเขาก็เลยถึงได้ตอบหมอทัพฟ้าไปไงว่าเออจะรออิน แล้วมันก็เลยมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้น บนห้องของอินเนาะอินก็ฝันแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแล้วตกเตียงอะไรอย่างงี้ทั้งสองคนก็รีบวิ่งขึ้นไปดู อินก็กลัวมากพี่หมอทัพฟ้าก็รีบไปคว้าตัวอินเอาไว้ตัวของตุลก็เป็นห่วงก็พยายามจะเดินเข้ามาพูดบอกว่าเฮ้ยเฮ้ยอินอินเป็นไรอะไรอย่างเงี้ย แล้วสายตาพี่ทัพฟ้า หันไปมองอ่ะหันไปมองตุลบอกว่า นี่คนของพี่พี่ดูแลเองคือโห เป็นสายตาที่แบบ ไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีในการพูดแบบนั้นนะเว้ยแต่เป็นคำพูดที่แสดงความเป็นเจ้าของอย่างชัดเจนเลยอะ แล้วพอตัวตุลมองสายตานั้นของทัพฟ้าเลยเข้าใจทุกอย่าง เข้าใจในตัวหมอทัพฟ้าทุกอย่างแบบ มันไม่มีข้อกังขา เพราะว่า นี่คือ ศัตรูหัวใจนี่คือคู่แข่งที่แข็งแกร่งที่สุด ที่แข็งแกร่งมากๆทั้งความรู้สึกและจิตใจเลยอะ แล้ว ไอ้สิ่งที่เห็นตรงหน้า ตอนที่อินพยายามตั้งสติแล้วมองหน้าหมอทัพฟ้าแล้วก็อินก็เรียกชื่อหมอทัพขึ้นมาแล้วก็กอดกันอะ มันยิ่งเป็นการตอกย้ำว่า ไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นหรือตอนนี้ ตัวของตุลก็ไม่สามารถเข้าไปยังในใจของอินได้เลยอะ เข้าใจปะถึงจะสนิทกันแค่ไหนถึงจะรู้จักกันมาก่อนจะอะไรยังไงอะ แต่อินก็ให้ตุลเป็นได้แค่เพื่อนอะ เอาง่ายๆนะในช่วงเวลานั้นเนี่ย โหในช่วงเวลานั้นมันเป็นช่วงเวลาที่อินเองก็ยังไม่ได้เจอหมอทัพฟ้าใช่ปะ การมาของตุลน่ะมันคือมาในช่วงเวลาที่อินไม่ได้เปิดใจอะไม่ได้เปิดใจให้ใครเข้ามา ในเรื่องของความรักตัวเองเลยอะ จังหวะของตุลเลยเป็นการเข้ามาในแบบเพื่อนไงมันเลยส่งผลให้ ตุลน่ะอดทนรอมาตลอด จนตอนเนี้ยกลายเป็นว่าไม่ทัน เพราะว่าคนที่อินเปิดใจให้อ่ะ มันคือทัพฟ้าแล้วทัพฟ้าคือเข้าไปในพื้นที่ของอินไปแล้วเกือบ 100% เลยด้วยซ้ำอ่ะ เขาแทบจะเป็น อันหนึ่งอันเดียวกันแล้วอ่ะ คือ จุดตรงนั้นมันพิสูจน์ทุกอย่างให้ ตัวของ ตุลอยากที่จะยอมแพ้ไปเลยอ่ะแก เข้าใจปะ และการแสดงณตรงนั้นเลยนะ ที่ทำให้ฉันรู้สึกสงสารตุลมากๆรู้สึกว่าเจ็บอ่ะเหมือนการส่งอารมณ์ของตัวละครอ่ะมันส่งผ่านมาหาเราอ่ะจนเรารับรู้ความรู้สึกของตัวละครได้อ่ะ คือเล่นกันดีมากเลยทั้ง3ตัวละครเลยนะ อินที่แบบว่ากำลังแบบกลัวหลายๆอย่างแล้วก็มีพี่ทัพฟ้าคอยแบบ ประคองประกบอยู่อะไรเงี้ยแล้วคำพูดของพี่ทัพฟ้าที่บอกว่านี่คนของพี่พี่ดูแลเองมันส่งไปหาตุลจะทำให้ตุลอ่ะเจ็บปวดจนทำให้ตุลแบบว่าดูเป็นคนนอกไปเลยในตรงนั้นอ่ะดูแบบ เฮ้ย ดูเหมือนคนแบบ ไร้ประโยชน์อะไรฟิลนั้นอ่ะแล้วความรู้สึกมันค่อยส่งไปทีละทอดทีละทอดมันก็มาหาเราอีกทีหนึ่งอะไรเงี้ย โคตรเจ็บเลยว่ะ เจ็บอ่ะ อ่ะต่อ กันที่ความสัมพันธ์ของอิน และพี่ทัพฟ้า อ่ะตัวของทัพฟ้าเองอ่ะเขาก็จะเอาผ้า มาเช็ดตัวให้อินใช่ปะ แล้วอินก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ดีขึ้น 100% หรอกแต่ การแสดงการสื่อสาร ทางกายอ่ะ คือดีมากเลยนะเว้ย คือตอนที่ พี่ทัพฟ้าเขาขออนุญาตที่จะถอดเสื้อให้อินใช่ปะ ตอนแรกอินก็ยอม แต่ว่า จังหวะที่จะถอดเสื้อมันก็เหมือนโดนตัวกันด้วยใช่ไหม อินก็เลยมีความแบบว่า กลัว กลัวว่าถ้าโดนตัวแล้วจะเห็นอนาคต เพราะว่าการเห็นอนาคตมันมีผลกระทบต่อร่างกายอยู่แล้วไง เขาไม่อยากไปมองเห็นอนาคตใคร เพราะว่ามองเห็นก็เหมือนได้รับ ความเจ็บปวดจากสิ่งที่เห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยส่งสายตาไปหาพี่ทัพฟ้าว่าแบบประมาณว่าเดี๋ยวผมถอดเสื้อเอง แล้วพี่ทัพฟ้าคือเป็นคนที่เป็นสุภาพบุรุษมาก หันหลังเลย แล้วอินก็ถอดเสื้อเสร็จแล้วพี่ทัพฟ้าแกก็มาเช็ดตัวต่อ แล้วระหว่างที่เช็ดตัว พี่ทัพฟ้าเขาก็อยากให้อินน่ะรู้สึกปลอดภัยกับการแตะตัวใครสักคนเหมือนกันเนาะ ระหว่างที่เช็ดตัวเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็พยายามเอามือตัวเองอะมาแตะตัวอิน แต่อินก็เห็นภาพขึ้นมาวิบวิบ อะไรอย่างเงี้ย แต่พี่ทัพฟ้าเขาก็ไม่ยอมแพ้ เขาก็พยายาม เอาตัวของอินอะเข้ามากอด เข้ามาปลอบอยู่ข้างๆ เพื่อให้อินรู้สึกว่า เออ อินไม่ได้สู้ตัวคนเดียวนะ อินยังมีพี่ทัพฟ้าที่ยังมี คอยสู้ไปด้วยกันอะไรเงี้ย ก็คอยแบบพยายามไปด้วยกัน แล้วพี่ทัพฟ้าเขาก็สัญญาว่า เออ ไม่ว่าอินจะเจออะไรอ่ะ ก็จะมีพี่ทัพฟ้าอยู่เสมอ ก็จะคอยปกป้องอินอะไรอย่างเงี้ย มันเลยทำให้อินรู้สึก อุ่นใจ เหมือนได้รับพลังอะไรบางอย่างจากคนตรงหน้าที่ทำให้รู้สึกว่า คนนี้ทำให้เรามีความปลอดภัยอ่ะมากขึ้น โดยที่แบบไม่เคยได้รับมาก่อน แต่ได้รับจากคนเนี้ย มันก็เหมือนว่าอาจจะดีขึ้นนิดนึง แต่ว่าก็ต้องค่อยๆแบบ ค่อยๆฝึก ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ก็ว่าไปเนาะ EP นี้ก็ยังคงมาตรฐานความดีงามเหมือนเดิม แล้วเราก็ได้เห็นพัฒนาการของคู่รองมากขึ้นด้วย แล้วเรื่องการแสดงก็ดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการสื่อด้วยภาพ สื่อด้วยบทสนทนาอะไรหลายๆอย่าง องค์ประกอบใน EP นี้ก็ยังดีเหมือนเดิม นี่ก็คือทั้งหมดของ EP 5 ง่ายๆ อย่างที่บอกเลยว่าเราชอบมาก และความรู้สึกของตัวละครก็ชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ EP นี้ก็เน้นถึงความรักความสัมพันธ์ของคู่หลักและก็คู่รอง แล้วก็ ปฏิกิริยาเคมีอย่างตุลที่ก็ได้ทำให้รู้ มากขึ้นว่าต่อไปเนี่ยเขาจะต้องทำยังไงต่อ เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้ตุลอย่างน้อยตุลอ่ะ ก็ได้ลองทำนะในสิ่งที่เองอยากทำ ก็เดินหน้าเข้าหาอินในแบบที่ทำได้ เออเขาไม่ได้ทำแบบมากเกินไปด้วยซ้ำเขาทำอยู่ในความแบบมีขอบเขตค่อยๆทำไปอย่างน้อยชีวิตนี้เขาก็ได้ทำให้อินรู้ว่าเขาอะชอบอินนะ แต่ต่อไปเขาก็จะค่อยๆจัดการความรู้สึกของตัวเอง มันก็ยังดีกว่าตัวเขาไม่ทำอะไรเลยถูกปะก็เป็นกำลังใจให้อินอะไรเงี้ยเอ้ย แต่ก็เป็นกำลังใจให้ตุลต่อไปจะต้องมีคนที่พอดีสำหรับตุลอะเข้ามาฮีลใจให้ได้แน่สู้ๆครับบ๊ายบาย